สวัสดีครับมาพบกับกระดานที่1ครับการแข่งขันหมากฮอต ออนไลน์กับทางด้านแอปหมากฮอตขั้นเทพนะครับหากใคร สนใจก็สามารถไปดาวน์โหลดได้นะครับที่ Play Store พิมพ์คำว่าหมากฮอตขั้นเทพนะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดได้หมากฮอตขั้นเทพออนไลน์ <coughs> สามเรียงนะครับ สามตัวเรียง พบกับมาตรฐาน เราเดินมาตรฐาน โอเค ยังขึ้นแบบนี้อยู่ ถ้าขึ้นแบบนี้ก็ไปแบบนี้ครับงานนี้ ขึ้นแบบนี้ก็ไปแบบนี้นะครับ ไอตัวนี้เป็นตัว ที่ไม่ค่อยดีของสามเรียงนะถ้าเดินแบบทรงนี้นะครับ ที่ดีต้องเดิน2มา6นะตั้งแต่ทีแรกนะครับต้องเดิน2มา6จะมีแต้มที่ดีกว่า เดิน8ไป12นะครับ เป็นจังหวะที่เสมอง่ายที่สุดน่าจะเป็น2มา6นะครับอันนี้เดินช้าไปแล้ว เดินช้าไปไม่ทันการนะครับ <coughs> สามตัวเรียงเขาก็พยายามกันไม่ให้เราไปเข้าฮอตด้วยการต่อตัดข้าง ขึ้นมาเราขึ้นไปขวางไว้ก่อนตัวนี้ หลบมา ถ้าออกนี่เขาจะต่อ2 14 18เราต้องไปนี่นะครับเราต้องไปนี่ <coughs> เราต้องไปตรงนี้ รอคู่แข่งสักครู่นะครับ ขึ้นมานี่ หุบออกไป เอาละครับคู่แข่งเหลือไม่กี่ตำแหน่ง ก็จะหมดตัวเดินครับไปนี่ เขาน่าจะต่อ2 16 19แน่ผมว่า นั่นแหละครับสวนเราเลย สวนเราเลยงานนี้ เขาต้องการกิน2เข้าฮอตเอาไป ถ้าเราไม่กินแบบนี้ก็ไม่ดีนะครับ เข้าฮอตหมายเลข2เผื่อได้ยิง2 10 22 17อะไรประมาณนี้ อ้าวมาจับนี่เหรอ ลงมานี่ปล่อยให้กิน แล้วต่อสองก็ได้นะเราน่าจะได้เปรียบ เรื่องการเข้าฮอตโอเคครับไปนี่ <coughs> ต่อสอง เราน่าจะได้เปรียบเรื่องการไปเข้าฮอตของแต้มนี้ เอาละจับกินเรา ถอยมานิดนึงนะครับ ขึ้นมา ไปเข้าฮอตครับ ขึ้นมานี่ เตรียมฆ่าฮอตถ้าเราฆ่าฮอต ตัวนี้ได้เราก็ชนะนะครับ จับกิน ถอยลงมานี่ก็ต่อเลยนะครับ เรียบร้อย <coughs> อ้าวเดินไหมเนาะบาดนี่ แพ้ตาหนึ่งแล้วนี่โอ้เดินอยู่เนาะ <laughs> กลัวมากๆครับผมวันหนึ่งไม่ได้กลัวเลยหรอกกลัวเขาไม่เดินนี่แหละ ยิ่งแต่เจอบ่อยซะด้วยช่วงนี้ครับแพ้ปุ๊บ งองแงงเกิดอาการงองแงงแล้วทีนี้ <laughs> เน็ตไม่ดีบ้าง เมียเรียกกินข้าวบ้างอะไรโอ้โหสารพัดเลย <laughs> สุดยอดนะครับ <coughs> เอาละครับไปนี่ มานี่ ลงไปกดดันเลยเขาได้กินฟรีแต่เราจะได้ไปเข้าฮอต ปึ๊บไปกดดันหนึ่งตัว หนึ่งยึดสองเอาละทีนี้ ถึงตรงนี้น่าจะสบาย ลงไปนี่ก่อน มานี่ ขึ้นไปขวางไว้ก่อน มานี่ ต่อยึดไว้นะครับ ต่อดันสูงเขาน่าจะเข้ากินทีนี้18 14ไม่เข้าครับยังไม่เข้ายังไม่เข้า ไปทางนี้ ไปทางนี้ไปทางนี้ มาทางนี้ครับผม มานี่ครับ คราวนี้เราเดิน เฮ้ยเข้าฮอตสิ ตำแหน่งนี้เขาบีบให้เราเข้าฮอตได้แล้ว ตอนแรกผมว่าจะเดิน10 15นะเพราะแบบเข้าฮอตดีกว่าผมว่า9กินฟรี1ตัว งานนี้อ้าวเขากินด้วย กินด้วยไม่ว่ากันนะครับผมเพราะว่าเราได้กินคืน เราได้กินคืนมาตำแหน่งนี้ หลบออกไปครับ มานี่ก็ ลงมานี่ครับผม ลงมานี่ก็ ไปนี่ครับผม ทีนี้เขาเข้าฮอตไม่ได้เหมือนเดิมครับ <coughs> ไปนี่ครับเดินมาตรฐานเดินก่อนนะครับ เน้นมาตรฐานนะครับ วิดีโอชุดนี้ เน้นเดินส่งมาตรฐานทั่วไปนะครับ เผื่อใครที่สนใจ แนวทางการเดินมาตรฐาน3ตัวเรียงนะครับ ก็ให้มาติดตามช่องนี้แล้วกันนะครับ ก็แบบธรรมดาทั่วไป สามเรียงมาก็ต่อตัด7นะครับผมไม่ค่อยเดินมาตรฐานเต็มรูปนะ มันเล่นยากนะครับ <laughs> มันเล่นยากกว่าตัด7ตัด7แล้วมันเล่นง่ายนะครับ มาตรฐานตัด7จะเล่นง่ายกว่า มานี่ต่อขึ้นมา ต่อขึ้นมาเมื่อเป็นเหมือนทรง5แต้มตัดข้างนะเนี่ย บีบขึ้นไปนะครับเหมือนกันเลย เหมือนทรงอีแมะเลยนะครับ มานี่ ดักหน้าไว้เลยครับงานนี้ มานี่ <coughs> มานี่ เข้าไปครับผม มานี่ ไปเข้าฮอตครับผมไปเข้าฮอตเลย มานี่จะมากินสองเราหนี เดินหนีก่อน มานี่ ลงไปเข้าฮอต โผล่มานี่ จับกินสอง จับกินสองกินสอง ขึ้นมานี่ จับกินอีกสอง จับกินอีกสองเลย เอาไงดีฮะเดินให้กินนะครับเดินให้เบี้ยกิน เดินให้เบี้ยผมกิน ถ้าเดิน3มา8นี่จบเลยนะเราเดิน17 14เลย <coughs> คู่แข่งดูลักษณะน่าจะปล่อยเวลาหมด อ๋อไม่ปล่อยครับกดยอมแพ้ ครับ ขึ้นไป กระดานที่สอง ทำไมไม่ขึ้นสูงเนาะ เสียเปรียบนะครับใครที่เดินก่อนแล้วไม่ค่อยขึ้นสูงนะถ้าเล่นไม่ดีจริงๆเนี่ย จะเสียเปรียบมากๆ นะครับจะเสียเปรียบอันนี้เล่นสามเหลี่ยม พบมาตรฐานหลัง <coughs> ไม่ใช่สามเหลี่ยม ไม่ใช่สามเหลี่ยมนะแบบนี้ไปนี่ไปรอต่อดักหน้า แบบนี้ไม่ใช่สามเรียง มานี่ ต่อดักหน้าขึ้นไปเลย ขึ้นไปจังหวะนี้ <coughs> เข้ามานี่ ไปนี่ครับ มานี่ มานี่ ขึ้นนี่ กินไป เข้ามานี่ครับ ยังไม่มีช็อตสวยๆเลยนะ เล่นมานะครับ <coughs> ยังไม่มีช็อตสวยๆ เขาโผล่ออกมาตรงนี้ เราโผล่ไปตรงนี้ ขึ้นมา เฮ้ย 2แลก3ดีกว่า เอ้ย 2แลก1ดีกว่าไหม 2แลก1เรากินเข้าฮอตตกหมายเลข30 2แลก1ผมว่าคุ้มนะ คุ้มอยู่แล้วครับ ดอกนี้ <laughs> โอเค คู่แข่งยอม มานี่ครับ ขึ้นไป มานี่ ขึ้นไปนะครับ มานี่ เป็นมาตรฐานยังไงเนาะคือเดินขึ้นช้าแท้ <laughs> เหมือนจะเป็นสามเหลี่ยมอันนี้คู่แข่งอีกคนหนึ่งนะครับ เดินคล้ายกับคนก่อนหน้านี้ แต่ไม่ใช่นะครับ เดินแตกต่างแล้ว เป็นดาวกระจายเดินก่อน กลายเป็นดาวกระจายเดินก่อน ความน่าจะเป็นมานี่ ยึด center นะครับ ยึด center <coughs> ขึ้นนี่ ขึ้นนี่เหรอ ขึ้นนี่ไปนี่ อ้าว ตัดหางเราแล้วนะครับ งานนี้ตัดหางเราแล้ว ตัดหางเราเสียแล้ว ไปทางนี้ มานี่ ลงนี่ <coughs> ขึ้นนี่ ไปนี่ครับ มานี่ ลงไปเดี๋ยวเราไปเข้าฮอตตัวมุม ตรงมุมตรงมุม มานี่ ไปนี่ เข้ากิน เดินมาให้กินเฉยๆ เดินมานี่ เอาละครับงานนี้ เสร็จแล้วเราเข้าฮอตกินหนึ่งตัว เขาอาจจะต้องเดิน23 18เพื่อ ให้เราอ่านนั่นแหละครับให้เรากินฟรีเพื่อมาเข้าฮอตให้ได้นะครับ23 18มานี่นะครับเสียงน้องหมาข้างบ้านนะครับ <laughs> รำคาญจริงๆเลย <coughs> หมาพันธุ์อะไรนะ ที่มันขนฟูๆนะครับมันชอบร้อง ครวญครางตอนเช้านะครับ ขึ้นนี่เตรียมค่าฮอตนะครับ มานี่ ลงไป มานี่ ต่อกินสองอันนี้เรียบร้อยเลยเราชนะ เอาละครับ <coughs> อีกหนึ่งเกมครับผมขึ้นมานี่ไปนี่ ขึ้นมานี่ก็ไปนี่นะครับ ขึ้นมานี่ก็ ไปนี่ มานี่ก็ ไปนี่เป็นทรงมาตรฐาน เดินไป เอาให้คุ้มเลยวันนี้มาตรฐานนะครับ มาตรฐาน3เกมเลยนะครับ อันนี้ขึ้นภูเก็ตนะครับภูเก็ต ที่เด็ดภูเก็ตมาตรฐาน ตัวนี้มันจะชนะไหมเนาะ ผมก็กังวลอยู่นะ ต่อสองแหละเข้าใจได้ว่าต่อสอง <coughs> มานี่แล้วก็ต่อสองแล้วก็ลงไปเพื่อไปกดดันในการเข้าฮอตก็น่าจะดีไปครับตัดสินใจแล้ว ส่งภูเก็ตส่งภูเก็ต <coughs> แล้วเราก็เดินตัวนี้ไปกดดัน ในการ เพื่อที่จะเข้าฮอตเขาก็พยายามที่จะทิ้งร่มเรา เราไปนี่ก่อน ยังเข้ากินไม่ได้นะครับเข้ากินโดนทิ้งร่ม เดี๋ยวรอคู่แข่งแป๊บหนึ่งคิดอยู่ มานี่ ยังเข้าไม่ได้ครับเขาเตรียมฆ่าอยู่ <laughs> ยังเข้าหมายเลข12ไม่ได้แน่ เอาละทีนี้เข้าได้แล้ว ทีนี้เข้าได้ มันไม่มีจังหวะฆ่าแล้วไปริ้วเลย <coughs> เข้ากินหนึ่งตัวก็พอมั้งนะ กินคนละตัวไปนะครับ ตัวนี้เรากินสวนมาทางนี้ มาทางหมายเลข25 3 ต่อ 4นี่หว่านะครับ3 ต่อ 4จับนี่ครับ ดึงจังหวะไว้ก่อน ขึ้นนี่ จับกินตรงกลาง จะหนีหรือจะอุด อ้าวอุดนะครับ อุดไปนี่ จะฆ่าฮอตแน่เลย93 9มา13เพื่อมาฆ่าฮอต มานี่หลบทางให้เขาฆ่าไม่ได้ คือเราจะค่อยๆต้อนให้เขามามุม แล้วทำอะไรเราไม่ได้นะครับวันนี้เขาไม่มีประโยชน์อะไรแล้วเขากินเฉยๆอันนี้ถือว่าเราชนะ 100% แล้วนะครับเรียบร้อย โอเคครับผม